อาจิ้งนะครับป่าอาจิ้ง อาจิ้ง อาจิ้ง อาเจียง มีหลายจิ้งหลายเจียงนะครับ บางสวยก็บอก จิ้ง บางสวยก็บอกเจียงนะครับ โอ้มีคนเปิดเพลงอีก <coughs> ทำเหมือน love you but หลวงตานัด5 โมงเรามา5 โมงเป๊ะ ถึงวัด5 โมงเดินมาจากหลังวัด6 นาทีเฮ้ย1 นาที Love you อีกทีนึงครับผม ขี้มูกเต็มเลยครับ วันนี้เขาจะมาเวียนเทียนกัน นะ ภาพชัดดีไหมครับ ภาพชัด ชัดดีไหมฮะ อยู่ในวัดป่า ถึงวัดแล้วครับเขานัด5 โมงครับผมก็เลยมา5 โมง สาธุค่ะภาพชัด แม่ สาธุค่ะนี่เหมือน เรายังบวชอยู่เลยนะ นี่ บัวบานกับแม่อยู่นี่ พระเคาะระฆังแล้ว แต่ไม่ชัดแต่ก็ดู โอ้โหเสียดายมากตะกี้มีแต่เดีย อืม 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 เจ๊บอกเสียงอะไร เจ๊บอกเสียงอะไร เดี๋ยวก็เวียนแล้วเนี่ย บัวบานเวียนเทียนทุกปีนะบัวบานเนี่ย
สูง
เวียนเทียนออนไลน์ เจ๊บอกเมื่อคืนจะออกไปไหนแม่ ฉันสิไปเที่ยว เดี๋ยวเดียวก็กลับ แต่ลูกตัวดีไม่ให้ไปอะ
โอ้เดี๋ยวไอ้จูน
หลายปีแล้ว
พ่อกับต้นไม้แล้ว
ยังเศร้าตกมัน
อืม เออ อ้วนเต็ม
นี่ของกับต้นนี่ไหมนี่
ปึ๊ก
ต้นมันจับสูงเออ ย่างมันติวติวติวอยู่
จีวรแห้งนะครับ อ๋อ
เฮ้ย
ชื่นตีน
ไอ้บัวนักเลง นักเลงบัว
ตาแม่นบ่
โอ้ ฮะ
บัว
นักเลงเนาะธรรมดาตีกับเสาเนาะนักเลงวะ
ตาแข็งวะ
ฮะ
แข็งนี่
นักเลงยังวะ
นักเลง
ก็นักเลงไงตีกับเสาเนาะ
ตีเสาเสาบ่แตก
เออ เสาว่าแตกเอออะไรนะตีกับเสาเสาไม่แตก เออใครแตก เออ เออ เอ้ยผู้จัดการ ไอ
เคยเห็นว่าที่ไร
เออ
โมนี่คนมาเหยียบ โอ้ย บึ้งหาวัว
เอา บัวยาบัว <laughs> มันก็ไปขี่รถกลับมาหาน้องนะ ผู้จัดการ อีกคนหนึ่งไปไหน บ่มันบ่มา
เฮ้ย
วางแผนเลย
บ่ฮู้บ่ฮู้
ออกใคร
เจ้าหัวเหรอ
โอ้ ปื๊ดดูเว้ย
ไผแตน
นั่น อันนี้
โอ้
บัวตูมีใครเห็บ บัวลอยโอ้บัวตูมีใครเห็บ เห็นถึงสองตาเลย
อืมส้มขี้ดื้อเลยมีแต่ผู้ชาย
คือเอาออก
อ่ะ
เวลาสั่งมันจะมา
ไปละไปละ เออผู้จัดการครับผมขอไปไหนผู้จัดการ ผู้จัดการสัมภาษณ์หน่อยโอ้โหเดินหนีเลยผู้จัดการอ่ะบอก ต้องไปคุมงานก่อน เดินตามบัวบานไปแล้ว ผู้จัดการเดินหนีผมแล้ว ผู้จัดการเดินหนี ผู้จัดการ โอ้ยผู้จัดการ ผู้จัดการบอกจะไปคุมงานอย่ามายุ่ง เฮ้ยคนกำลังนอนเฝ้าอยู่ครับ อ๋อเขานอนเฝ้างานนะครับงานยุ่งไม่อยากจะ คุยกับเราเท่าไหร่นะ ไอ้เดินหนีเลยเด้อจะทำพลาดหน่อยนี่ ผู้จัดการไม่อยากคุยด้วยอุ้ยมาแล้วครับนายพลมาแล้ว พลจัตวาตุยมาแล้วครับ พลจัตวาตุยมาแล้วครับ ชินบอกคุณตามาแล้วหาเรื่องแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยชื่นใจเอ้ยเอ้ย เฮ้ย เหนือเดินไปเดินมาตัดหนาสางลูกเอ้ยกระเด็นเด้อ
ยังกระเด็น
ฮะ
ยังกระเด็น
บักลาละสิกระเด็นลูก
เอาคือเด็นไปก่อนอเมริกาเลย
เออกระเด็นไปผ่านอเมริกาเลยลูก เออ อ้วนแล้วเริ่มอ้วนแล้ว อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเวียนเทียนน่าจะถ่ายให้ดูนะ FC ตอนนี้น่าจะรองานอีกนานอะพิธีอะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะผม รอดูนะ